สัมพุทธัสสะ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. กินยากรอลูกค้าเลย เดี๋ยวจะเป็นอยู่ เดี๋ยวเคล็ด เดี๋ยวเมื่อย เดี๋ยวเจ็บ แล้วก็วุบวับ วุบวับเลย ให้คลายไปเถอะ ครูบาอาจารย์เจ้าของยา เฮ้ย ให้คลาย ทำลูกกลอนนี่ก็กะเอาว่า นี่ตั้งห้ากลอน เจ็ดกลอนนั่น กลางลูกกลอนนี่ โรคลูกค้าเป็นอยู่ เคล็ดเมื่อยเจ็บ ตรงมูเยอะตรงนี้ เดี๋ยวก็วุบวุบวับวับมันนี่ ให้คลายไปด้วยเถอะ